สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในขณะนี้นะคะ เข้ามาสู่ช่วงเวลาที่ 2 ของรายการเสียงประชาชนภาคพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะพร้อมผู้ทรงคุณวุฒิ2ท่านเช่นเคยค่ะ อดีตสววรินทร์เทียมจรัสและเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้ค่ะมีประเด็นที่ หลาย ๆ ท่านกำลังพูดคุยกัน เพราะว่าวันนี้ได้เห็นจากหนังสือพิมพ์นะคะ คือเรื่องของคำว่ารัฐบาลพลัดถิ่นค่ะท่านผู้ชมคะอย่างตัวอย่างนะคะ ก็หนังสือพิมพ์ Daily News ค่ะ ฉบับวันนี้นะคะ ที่ขึ้นพาดหัวนะคะ ว่าชงปูรับมือปว ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นค่ะ ในขณะนี้กำลังเป็นที่ ตั้งข้อสงสัยกันนะคะ ว่าจะมีการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นหรืออย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปฟังวิทยากรทั้งสองท่านวิเคราะห์ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นค่ะ อยากจะเรียนถามถึงความหมายโดยเบื้องต้นของคำว่ารัฐบาลพลัดถิ่นในทัศนะของอาจารย์หมอมีความเห็นยังไงบ้างคะ
โอ้แบบพูดแบบชาวบ้านก็คือรัฐบาลที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ไง ไปอาศัย
ค่ะ
แผ่นดินอื่น ความจริงไปอยู่ในสภาพผู้ลี้ภัย
ค่ะ
แล้วก็ไปตั้ง เป็นรัฐบาลตั้งตัวเองเป็นนายกอะไรต่ออะไร แล้วถ้าหากรัฐบาลพลัดถิ่นที่จะมีความเลวร้าย ก็คือรัฐบาลพลัดถิ่นที่ ส่งกองกำลังนอกประเทศเข้ามาในประเทศ พอเข้ามาในประเทศที่มีรัฐบาลเขาอยู่
ค่ะ
รัฐบาลไม่พลัดถิ่น พวกที่เข้ามาก็มีสภาพเป็นผู้ก่อการร้าย
ค่ะ
ก็คือจะมาทำลายมาไล่ยิงทหารในประจำการของรัฐบาลนั้นๆไง
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ประกาศเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น แต่ว่าไอ้ที่ในหนังสือพิมพ์นี่ความจริงอยู่ในเว็บไซต์แดงเขาพูดมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
ระหว่างปฏิวัติเมื่อไหร่เขาจะแบ่งประเทศไทยนะฮะ แบ่งประเทศไทยตอนนั้นก็เอา อีสาน เหนือและภาคตะวันออก
ค่ะ
ตอนเขาทะเลาะกันในเว็บไซต์ผมเห็นแล้วแหละ พวกคนตะวันออกอ่ะพวกเพชรบุรี นครปฐมแถวๆนั้นนะเขาบอกใครเขาจะไปอยู่กับเอง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะก็เราก็รู้แล้วเราดูสสในบริเวณนั้นเราก็รู้ว่าเป็นพวกไหนใช่ไหม
ค่ะ
ตกลงถ้าเกิดรัฐบาล อันนี้ไม่ใช่พลัดถิ่นแล้วนะแบ่งแยกเลยนะจะเอาเมืองหลวงอยู่ที่อุดร
ค่ะ อ๋อระบุกันชัดเจนแบบนั้นเลยเหรอคะอาจารย์หมอ
โอ้ อันนี้จะเรียกว่ารัฐบาลพลัดถิ่นได้ไงแปลว่ากบฏแบ่งแยกดินแดน
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมบอกคร่าวๆวันก่อนโน้นอ่ะบอกถ้าเองทำนะมันจะเหมือนกับ กบฏเลิกทาสอ่ะจำได้ไหมครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์หมอ
ก็ อเมริกาแบ่งออกเป็นสองส่วนไง
ค่ะ
ส่วนภาคใต้ก็มีทาสเยอะแยะก็ทำกองทหารขึ้นมารบกับฝ่ายเหนือ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมไม่ได้ปลูกข้าวสาลีไม่ได้ปลูกยาสูบ
ค่ะ
เขาทำรถถังทำอาวุธไอ้ภาคใต้ยังไงคนมากกว่านะจะรบแพ้นะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพลง
ค่ะ
เพลงผู้เสียหายมันเพราะทุกอันแหละ
อืม
เพลงของอเมริกาที่ภาคใต้ทั้งหมดอะ
ค่ะ
When the Saint is going home อะไรเงี้ย เพราะมากเลยผู้แพ้
ค่ะอาจารย์
ก็ ตอนเนี้ยถ้าหากทำอย่างนี้นะเชื่อผมไหม
อืม
ตั้งได้3 วันนะ
ทำไมอะคะ
โดยเฉพาะตั้งอุดร
จะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ใครเขาจะยอม
ค่ะ
ทหารประจำการที่อุดรไม่ใช่ของเล่นนะ
อืมทำไมคะ
มีกองทัพอากาศอยู่นั่นด้วยนะ
ค่ะ
เขาบอมคุณ3 วันคุณก็ไม่ได้พลัดถิ่นแล้วล่ะ พัดพรากจากชีวิตเลยล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่พลัดถิ่นแต่ว่าพลัดพรากไปเลยจากชีวิตไปเลยนะคะ
พัดชีวิต
ค่ะ
ครับ ผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งเรื่องรัฐบาลพลัดถิ่นก็คือ รัฐบาลที่ตั้งโดยผู้สูญเสียอำนาจของรัฐ
ค่ะ
นะครับการสูญเสียอำนาจของรัฐนะ เป็นไปได้ก็คือหมายความว่า คุณใช้อำนาจปกครองรัฐเดิมเนี่ย ไม่ชอบนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามีการประชาชนนี่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แย่งชิงอำนาจไปไว้ไปสู่กระบวนการในการปกครองประเทศใหม่
ค่ะ
คุณก็กลายเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจแล้วก็เลย
อืม
เสียดายอำนาจก็คือไปพยายามไปพลัดถิ่นไปอยู่ในที่อื่นในประเทศที่ 3นะครับแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลเงา
ค่ะ อืม
นะฮะคือขับเคลื่อนเป็นลักษณะสัญลักษณ์นะครับ กับอีกพวกหนึ่งก็คือไปตั้ง รัฐบาลแล้วก็มีกองกำลังด้วย นะครับกองกำลังก็เข้ามาเพื่อกำการรบในพื้นที่ของ อธิปไตยในรัฐเดิมนะครับ
ค่ะ
นะฮะ ถามว่าลักษณะอย่างเงี้ยมีมากไม่มีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกลับเข้ามาลักษณะอย่างเงี้ยประเทศมหาอำนาจเนี่ยจะต้องอยู่ในเบื้องหลังด้วย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า รัฐบาลพลัดถิ่นที่มีกองกำลังเนี่ย นะถ้ามหาอำนาจนี่สนับสนุนนะฮะ
อ่า
อืม
ก็จะกลายเป็นถือว่าเป็นรัฐบาลที่ถูกแย่งอำนาจ
อืม
ค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มีการพูดเสมอว่ารัฐบาลรักษาการปัจจุบันเนี่ยได้อำนาจมาโดยการเลือกตั้ง
เลือกตั้งค่ะ
ประชาธิปไตยฉะนั้นถือเป็นรัฐบาลที่ชอบแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของผู้สนับสนุนเนี่ยก็คือพยายามที่จะ เอาทรัพยากรของประเทศไทยเนี่ยไปนะครับมีการวางแผนกันมีการแก้กฎหมายมีการทำให้
ค่ะ
คนในชาติเนี่ยอ่อนแอลงทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือกระบวนการอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือว่า รัฐบาลพลัดถิ่นเกิดขึ้นด้วย ประเทศมหาอำนาจ หรือประเทศที่ มีอิทธิพล
ค่ะ
ที่จะ เข้าช่วงชิงทรัพยากรธรรมชาติอันนี้ก็จะมีการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นมาแล้วก็ให้รัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ย
ค่ะ
สร้างเงื่อนไขกับประเทศที่ตัวเองพัดออกมานะ ครับเอาประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยสร้างเงื่อนไขเพื่อจะให้มหาอำนาจเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
อืม
แล้วก็มาจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
มาอธิบายอย่างเงี้ยคิดว่าหลายคนก็ตามไม่ทัน
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง เขาพระวิหารเนี่ยตัดสินตั้งแต่ปี 2505 นะครับแล้วก็มัน
อืม
50 ปีผ่านไป ปรากฏอยู่ๆวันดีคืนดีก็ มีรัฐบาลของประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
ก็ไปเจรจากับต่างชาติ ว่าโอเคเอางี้ก็แล้วกันคุณก็เป็นยอมรับพื้นที่ทับซ้อน
อืม
แล้วก็บอกว่าพอเกิดพื้นที่ทับซ้อนที่จริงๆในพื้นที่ทับซ้อนในบนแผ่นดินเนี่ยไม่มี แต่อ้างว่ามีเสร็จแล้วบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะบริหารจัดการด้วยประเทศที่เป็นกลาง ก็คือจะมหาอำนาจ8ประเทศเข้ามาแบ่งปันทรัพยากรตรงนี้
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาพระวิหารเป็นเพียงจุดหนึ่งนะครับที่จะ แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติของไทยในทะเลทั้งหมด
ค่ะ
นี่คือกระบวนการจัดการจัดตั้งให้มีขึ้น โดยคนในประเทศเนี่ยรู้เห็นเป็นใจ แต่การจัดตั้งลักษณะนี้ จะไม่จบอยู่แค่นี้ จะมีกระบวนการแก้กฎหมายด้วย เช่น แก้มาตรา 190 แก้ อำนาจของรัฐสภา แก้กฎหมายล้างมลทิน
ค่ะ
คือกระบวนการทั้งหมดที่ผ่านมา2 ปีหลังนี่เห็นชัดเจน นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามรัฐบาลกับรัฐสภาเนี่ยพยายามที่จะสร้างกฎหมายสร้างกลไกทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำให้ พวกเขาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะครับอยู่ในสังคมได้เท่ๆเพราะไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะ ก็นี่คือกระบวนการทั้งหมดก็คือกระบวนการ เขาเรียกสร้างรัฐบาลพลัดถิ่น
ค่ะ
อีกอันหนึ่งผมคิดว่า เป็นเรื่องที่กำลังเข้าไปสู่2 วันนี้เพิ่งมีข่าวหนาหูขึ้นมาชัดเจนมาก แล้วก็ข่าวมันออกมาจากไอ้สื่อของเสื้อแดงนะครับ กลายเป็นสื่อสาธารณะสื่อสาธารณะเลยนะ
อ่า
อืม
สื่อสาธารณะเล่นเลยนะครับว่าแล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยเล่นเลยก็คือว่า
ค่ะ
นโยบายแบ่งแยกดินแดน
อืมค่ะอาจารย์
นะนโยบายแบ่งแยกดินแดนเนี่ยชัดเจนมากครับ ตอนนี้มีการพูดกันอย่างนี้ตลอดเลยครับว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาเราก็เอาอีสานไปเอาเหนือไป
ค่ะ
เอาใต้ไป
อืม
นะประชาธิปัตย์แน่จริงก็เอาปักใต้ไป
ค่ะ
เหนืออีสานก็เอา
ภาคเหนืออีสานก็อีกภาคหนึ่งเอาไป
อีกภาค ไป ภาคกลางก็อีกภาคหนึ่งจริงๆประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามองในมิติของนักการเมืองแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีความคิดที่จะแบ่งแยกดินแดนอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยพรรคการเมือง3-4 พรรคน่ะเขาก็มีพื้นที่ของเขาเนี่ยอย่างภาคกลางก็จะมีอยู่
ค่ะ
2-3 พรรค
อืม
ซึ่งสมัยหนึ่งเขาถูกควบรวมพรรคไปหมดแล้วแต่วันนี้ทฤษฎีการแบ่งแยกเกิดขึ้นแล้วก็มีการแบ่งแยกจริงนะฮะมันก็จะมีใต้หนึ่งประเทศ
อืม
ไทยใต้หนึ่งประเทศ
ค่ะ
ไทยเหนือหนึ่งประเทศไทยอีสานหนึ่งประเทศไทยกลางหนึ่งประเทศ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดถูกแยกออกถูกแบ่งแยกออกไปหมดเลย
แบ่งแยกเป็นชิ้นๆหมดนะฮะ ไอ้แนวความคิดเรื่องนี้นะฮะมันมีการนำเสนอมาตั้งแต่สมัย 2475 แล้ว 2475 เนี่ยเมื่อคณะราษฎรทำการปฏิวัติเสร็จเนี่ย นะครับก็มีการนำเอาเรื่อง ว่าเอ้ยต่อไปนี้ลูกชาวนาก็จะเป็นนายกได้ลูกชาวนาก็จะปกครองประเทศได้นะครับแล้ว ก็สามารถที่จะ ปกครองได้ทั้งหมดเลย นะฮะแล้วก็จะระบบล้มระบบสถาบันทั้งหมด แต่บังเอิญนะ มีอาจารย์เป็นพระนะครับท่านองค์หนึ่งรูปหนึ่งที่นักการเมือง ผู้ก่อการปฏิวัติครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
คณะราษฎรเนี่ยเป็นลูกศิษย์อยู่ ท่านก็บอกชิบหายแล้วล่ะ ชิบหายแน่นอน
อืม
เพราะถ้าคิดทฤษฎีแบบนี้ประเทศไทยมันถูกแบ่งเป็นส่วนๆแล้วพวกมึงจะอยู่กันได้ยังไง
ค่ะใช่ ค่ะ
ไอ้ลูกชาวนาที่บอกจะมาเป็นนายกมันก็อยู่ได้เฉพาะตรงเนี้ยเฉพาะภาคกลาง
อืมค่ะภาคนี้
ภาคใต้นี่เขาก็จะมี
ส่วนของเขาการปกครองของเขา
ส่วนของเขานะครับเจ้าใต้ก็จะมีเจ้าเดิม นะครับเจ้าภาพเดิม
ค่ะ
แล้วก็เจ้าที่ถูกแย่งชิงอำนาจอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ทางเหนือก็จะมีเจ้าทางเหนือ
ค่ะ
ทางอีสานก็จะมีเจ้าทางอีสานก็เหลือแต่ภาคกลางที่เราจะปกครองไง
ค่ะ
มันถึงมีการปรับแนวคิดในคณะราษฎรนะฮะถึงได้มีการ สืบทอดสถาบันพระมหากษัตริย์อีกรอบหนึ่งซึ่งจริงๆเขาต้องการตัดละ
อืม
ไอ้ตรงนี้เราต้องเช็คในหนังสือในเอกสารประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็
ค่ะ
บันทึกของคนในรุ่นนั้นนะเราจะเห็นได้ว่าลักษณะอย่างเงี้ยและไอ้แนวความคิดอันนี้มันก็หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน 2-3 วันนี้หนาหูขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ผมถึงว่าค่อนข้างอันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายมากๆแล้วก็เราเห็นชัดๆเลยว่าถ้านึกไม่ออกก็ดูเรื่องเขาพระวิหาร
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะทีนี้โอกาสอย่างอาจารย์หมอบอกว่าถ้าจะเกิดรัฐบาลพลัดถิ่นในต่างจังหวัด
ครับ
โอกาสที่จะเกิดมันเป็นไปไม่ได้ความเห็นอาจารย์ว่าโอกาสที่จะเกิดเป็นไปได้ไหมคะ
คือผมมองว่าอย่างนี้ไงครับว่า ไอ้คนที่มันรักแผ่นดิน คนที่มีความเป็นไทยนะครับมีความ มีเป็นไทยไม่ใช่คนอาศัยแผ่นดินเขาเกิดนะฮะ
ค่ะ
อาศัยคนที่มีความรู้สึกว่า มีแผ่นดินไทยนี่มีคุณค่าสยามประเทศนี่มีคุณกับตระกูลเขาเนี่ยนะฮะ กับไอ้ชาติตระกูลเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาจะไม่ทำ
อืม
แต่ถามว่าไอ้กระบวนการที่ผ่านมาวันนี้ พอแก้190ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ได้ยินข่าวมาว่าจะให้ฐานทัพมาเปิดฐานทัพเรือใหญ่
ค่ะใช่
ที่ชลบุรี
ค่ะ
นะฮะประเทศอะไรไม่รู้ นะฮะจะมาเปิดฐานทัพเรือที่นั่น
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ ไปคุยกับจีน
อืม
ว่าจะขายข้าว
ค่ะ
คือแหกตาเขาชัดๆเลยอ่ะ
ทำไมอะคะอาจารย์
ขนาดคุณไปแอบเจรจาว่าจะเปิดฐานทัพเรือ
ค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับจีนเรื่องบอกว่าถ้าเรื่องกำลังก็จะอาศัย
เรื่องธุรกิจอืม
ซีกตะวันตก
ค่ะ
อาศัยฝรั่ง การค้าก็จะคุยกับจีน
ค่ะ
แล้วใครก็โง่ให้มันหลอกล่ะ นี่คนไทยก็ไม่โง่ไงฮะคนไทยก็เลยลุกขึ้นมาเนี่ยต่อสู้ขึ้นเป็นประเด็นขึ้นมาผมคิดว่า
ค่ะ
ความชัดเจนในเรื่องการแบ่งแยกครับความชัดเจนในเรื่องการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นนะมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ถามว่าไอ้รัฐบาลพลัดถิ่นนี้เวลามันทำการทำสงครามในกรณีที่มันยังไม่มีกองกำลังมันทำไงมันใช้สื่อครับเมื่อก่อนเราใช้วิทยุคลื่นสั้นใช่ไหมอาจารย์หมอ
ครับ
ค่ะ
นะส่งข้อมูลส่งทำสงครามเรียกสงครามจิตวิทยาตลอดเวลา ปัจจุบันนี้ก็ใช้สื่อทั้งหมดแม้มีอะไรในสกายมั่งอะไรมาเฟซบุ๊กมั่ง
อืม ค่ะ Instagram Facebook ค่ะ
ไม่ทั้งหมดเลยทุกอย่างที่ใช้ไง
อืม
นี่คือกำลังเข้าสู่โลกของการที่จะทำสงครามทางสื่อ
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าภาพนั่นคือสิ่งที่มันเห็นได้ในสำหรับสังคมของโซเชียลมีเดีย
ค่ะอาจารย์
แต่สังคมประเทศไทยเนี่ยผมยกให้เห็นชัดๆชัดๆหนึ่งเรื่องข่าวพระวิหาร สองเรื่องการแก้มาตรา190แล้วก็จะเอาฐานทัพเรือมาไว้อะไรทำนองนี้ซึ่งจริงๆเราเลิกไปแล้ว
อืมค่ะ
นะฮะตรงนี้ถึงบอกว่าให้จับดูแล้วตรงนี้คือเงื่อนไขสำคัญที่เดี๋ยวตอนไปปลายรายการเราจะพูดว่าวันนี้พรุ่งนี้ต้องระวังอะไร
จะเกิดอะไร
ครับผมครับ
ระวังอะไรบ้างนะคะทีนี้เรื่องของรัฐบาลพลัดถิ่นยังไม่จบค่ะอาจารย์หมอคะอาจารย์ว
ครับ
ครับ
รินทร์คะ หากว่าในอนาคตอะไรที่มันจะเป็นสถานการณ์บีบบังคับที่จะสามารถสนับสนุนให้เกิดรัฐบาลพลัดถิ่นได้จริงๆอะไรที่มันจะไปสนับสนุนคะอาจารย์หมอ
รัฐบาลพลัดถิ่นจะเกิดขึ้นในกรณีนี้ครับ ตอนนี้ถ้าหากเราดูยุทธศาสตร์โลกเนี่ย อเมริกากำลังเดินการเมืองระดับโลกอย่างก้าวร้าวนะครับเขาเรียก aggressive มันเกิดทุกครั้งที่เศรษฐกิจอเมริกามันเสียหาย
ค่ะ
เพราะเขาเป็นประเทศผู้ พัฒนาการล่าอาณานิคมแบบใหม่
ค่ะ
สมัยอังกฤษสมัยสเปนเอาเรือมา
ค่ะ
แต่อเมริกาใช้ทฤษฎีตัวเลข
อืม
เอาการเงินเข้ามา
เศรษฐกิจ
เขาได้เปรียบมากคือเขาสามารถเปลี่ยนกระดาษให้เป็นตังค์ได้ไง
ค่ะ
เขาอยากได้เงินเท่าไหร่ เขาก็พิมพ์แบงก์ โดยไม่ต้องมีทองสนับสนุนอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ทุกวันนี้ไอ้รัฐบาล
ครับ
ที่ QE กำลังทำอยู่นี่ใช่เลย
อืม
เอาเงินอัดเข้ามา ไม่ใช่ธรรมดาหมื่นล้านเหรียญทุกเดือน
เหรียญนะไม่ใช่บาท
เหรียญ ต้องคูณด้วย 33 ตอนนี้เงินไทยมันตก
ค่ะ
เขาก็ใส่เข้ามาใส่เข้ามา ความที่ โลกไปพึ่งพาเขาแล้วก็เกิด กลัวอำนาจการรบ ก็เลยเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ที่พิมพ์แบงค์คือเอากระดาษให้กลายเป็นเงิน
ค่ะ
รัฐบาลจีนเคยพูดบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้1,000 ดอลลาร์